สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับของเล่นนะครับผม PAC-MAN นะครับผม Waka Waka นะครับผมนี่นะครับก็อ่าผมขยับให้ดูนิดนึงนี่ตรงนี้มันเขียนไว้เนาะ Waka Waka PAC-MAN นะครับผมของค่าย Propica นะครับผมก็จะเป็น Sound and Gimmick นะครับ จะเป็นตัวเหมือนกับไอตัววิ่งที่มันงับๆนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาแกะให้ชมกันเลยนะครับผมว่าเป็นยังไงนะครับ ผมมาแกะดูแล้วล่ะ แต่ว่าเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะครับว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ ตอนเปิดออกมาก็จะเป็นกล่องแบบนี้ครับ นี่อย่างนี้ นี่ตัวแบบนี้นะครับผม อ่า ฉากหลังนะครับผม ให้ดูฉากหลังก่อน นี่ฮะ ตัวฉากหลังก็จะเป็นฉาก PAC-MAN นะครับ สวยน่ารักน่ารักนะครับ ตัวออกมาเนี่ยจริงๆมันมีพลาสติกนะ แต่ผมแกะพลาสติกออกไปแล้ว ก็จะมีตัว PAC-MAN กับตัวฐานของมันนะครับผม นี่ตัวนี้นะครับ ตัวฐานของมันอย่างนี้นะครับ อ่า จริงๆก็คือเขาให้เราแค่เอามาวางตั้งไว้ เป็นที่ระลึกสวยๆแค่นั้นเองครับ อ่า แค่นี้นะครับผม อ่า แล้วคราวนี้มันเป็น มันเป็นที่ตั้งโชว์แล้วมันจะยังไงล่ะ มันก็จะธรรมดาไปใช่ไหม เราก็จะทำการเขาเรียกว่า อ่า มีกิมมิคอะไรนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาทำให้ดูนะฮะ ก็ดูข้างหลังครับผม มันจะมีสวิตช์ไฟอยู่นะครับ นี่ เราต้องเปิดตัวนี้ออกมาก่อนนะครับผม นี่ครับ นี่ จะมีสวิตช์อยู่ครับ ซึ่งจะใส่ถ่าน สาม เอ ทั้งหมด สาม ก้อนนะครับผม มีตัวล็อกเอาไว้นะฮะ ก็ใช้ตัวของ อ่า ไขควงนะครับผม ขันตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็เปิด มันจะมีเสียงนะฟังตะดึดนะครับออกมานะ นี่นะครับผม มีเสียงอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตัวเกมไม่มีอะไร เรา เราต้องสตาร์ทมันด้วยการกดนะครับ เราจะเห็นว่าตรงนี้มันมีเหมือน เหมือนเซ็นเซอร์เป็น เป็น อ่า เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูแป๊บนึงนะ ไม่รู้ซูมได้ไหมนะครับ เนี่ยฮะ จะเป็นเห็นเหมือน เหมือนเห็นไหมเหมือนเซ็นเซอร์ครับ สองฝั่ง คือถ้าเราไม่จับอ่ะ มันจะไม่ ไม่เหมือนเซ็นเซอร์ไม่ทำงานอะไรเงี้ย ผม ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่ผมลองทดสอบแล้วมันเหมือนเป็นอย่างนั้น แล้วเราต้อง ต้องไถมันครับผม มันจะมีตัวล้อเลื่อนอย่างนี้ แต่ถ้าเรากดอย่างเดียวไม่ได้ กดค้างก็ไม่ได้ฮะ เพราะจริงๆตัวไถตัวนี้มันคือทำให้ตัวมันงับเห็นไหมครับ แต่เราต้องงับจริงครับผม เราต้องกดค้างแล้วก็ไถ เนี่ยมันจะมีเสียงขึ้นมาครับผม ซึ่งถ้าเราไม่ทำอะไรเลย สักพักหนึ่งมันจะ game over ครับ มันจะมีเสียง sound เหมือนเราไม่ขยับตัวก็โดน โดนฆ่าผีจัดการตาย เนี่ยฮะ แต่ถ้าเรา เรา เราทำใหม่นะครับผม ก็กดค้างแล้วไถใหม่ มันก็จะเริ่มเพลงใหม่อีกรอบหนึ่งครับ แล้วคราวนี้เราวิ่งไปด้วยฮะ อ่า มีเสียงแล้วครับ มันจะมีเอฟเฟกต์เสียงอื่นไปนะครับผม เนี่ยฮะ เรียกว่าเป็นเอฟเฟกต์เอาไว้สำหรับให้เล่นไปเรื่อยๆครับผมก็มีกิมมิคเสียงหลายอย่างนะครับ ผมไม่รู้มีจบด่านหรือเปล่านะ ในคู่มือมันไม่ได้บอกว่าเราต้องงับเท่าไหร่ถึงจะผ่านด่าน น่าจะวนลูปไปเรื่อยครับ เหมือนจินตนาการว่าเรากำลังกินอยู่นะครับ ก็เพลินดีเหมือนกันนะ ถ้ามันถ่ายมาให้เห็นข้างหน้าจะเป็นแบบนี้ครับ เห็นไหมฮะ มันเหมือนกำลังงับอยู่เนาะ น่ารักดี อุ้ยผ่านแล้ว นี่มีจบด่านด้วยครับ อันนี้คือเหมือนผ่านด่านหนึ่งไป ก็มีด่านต่อไป เราก็เล่นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ น่า นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม จริงๆก็จริงๆก็ควรจะปิดให้สวยงามนะ แล้วว่างๆก็มาถ่ายเล่นอะไรเงี้ยครับ อ่า ก็สวยดีครับ ตัวนี้นะครับผม ใครที่ชอบก็ผมว่าสะสมก็สวยดีนะ เนี่ยฮะ แล้วเอามาตั้งโชว์ไว้ก็สวยดีครับ ว่างๆเอามาถ่ายเล่น นี่ นะครับ ก็จบนะครับผม อันนี้ก็จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ไม่มีอะไรมากฮะตัวนี้น่ารักอย่างเดียวนะครับ เอามาเป็นที่ระลึกนะครับ ถ้าใครชอบ PAC-MAN และอยากมีอะไรสะสมเอาไว้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ราคาไม่แพงมากในระดับประมาณไม่เกิน ห้าร้อย บาท แล้วก็มีกิมมิคที่ค่อนข้างน่ารักดีนะครับผม สำหรับคลิปหน้าผมจะรีวิวอะไร เดี๋ยวคอยติดตามชมกันได้ครับ สำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนครับผม แล้วเจอกันครับ